ครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับผม วันนี้พามาชมพระเครื่อง ยามสายๆนะครับ ตลาดใกล้จะเลิกแล้ว วัดคุในนะครับ
มานะกลับว่าไง กลับแล้ว
อันนี้เท่าไหร่ครับ ร้อยหนึ่ง
หมูหมูดีกว่าเดี๋ยวมาเหมามาม่า
อ๋อ
ต่อหน้าแม่ค้าหมู
นี่ก็ราคาเดียวกันเหรอครับ
เช้าก็เช่าไป
องค์ละร้อยครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาไว้ก่อน เดี๋ยวขอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมขอดูก่อน
เขาสั่งเลยไม่ใช่เลย
คนละบ้านเนี่ยเหรอ ไม่ไม่ลามแล้วแหละหมูก็จะลามแล้วตอนเนี้ย
อย่าให้เขาฝาก อิสลามไม่กินหมูเลยอย่าให้เขาฝากนะ
เขาฝากใช่ไหมคืนเลย
เขาฝากนี่อร่อยเลย
เอาแต่เดียวหมูหวาน
ไม่เอาเลยโอ้โหตอนนี้ ถ้าหวยขึ้นจะตายเลย น่าเบื่อ
ครับ
สู้ไปสิ
เพราะอะไรนะ
นี่
อ๋อ
นี่เขาจะเก็บทั้งหมดเลยนะเดี๋ยวเขามาแล้วนะแฟนเขาเก็บ แฟนเขาเก็บของนะ นู่นไงเฮียนู่นไงนั่นน่ะแฟนเขาน่ะเสื้อแดง
นี่เท่าไหร่พี่ สองร้อย
หายากครับผม ชอบลองดูซื้อได้เลย
ครับ
หายากครับ เช่าได้เท่าไหร่ลองบอกเลย
ครับผม
เจอน้อย สวยเจอน้อย
มีองค์เท่าไหร่ครับ
ไม่เห็นนานเลย เป็นองค์ องค์นี้ เอาไปห้าสิบบาท
อ๋อ โอเคครับ
หลักสิบหลักร้อยไม่แพง
โอเคนะครับผม ประมาณนี้นะครับ